สถานการณ์จริง จะได้เตรียมการในเรื่องของการให้สินเชื่อในการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยนะครับ ได้อย่างเต็มที่ คนที่ต้องลงไปต้องลงไปหน้างานเนี่ยพอเห็นหน้างานแล้วเขาจะมี ภาพ แล้วก็นำมา ดำเนินการต่อได้ด้วยความเข้าใจเขาจะได้ เกิดความรวดเร็วในการให้ความช่วยเหลือ
การประชุมเมื่อเช้าที่ท่านนายกเรียกจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมนอกจากที่ประกาศไปแล้วไหมคะ
ครับ ก็ทุกครั้งที่ ลงมาในพื้นที่พอกลับมาก็ต้องเอา สิ่งที่ต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างด่วนที่สุดเนี่ยมาแล้วก็มา มอบภารกิจให้กับ รัฐมนตรีหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้เร่งไปดำเนินการอย่างในกรณี เมื่อวานนี้พอกลับมาปุ๊บสิ่ง วันนี้ก็ต้องมาเร่ง ให้ทางกระทรวงมหาดไทย นะครับ ส่งรายชื่อผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาซึ่งเรา ได้อนุมัติกรอบวงเงินไว้เรียบร้อยแล้วภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย พี่น้องประชาชนผู้ผู้ประสบภัยนะครับก็จะได้รับ เงินเยียวยา ครัวเรือนละ เก้าพัน บาทอันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมาย แล้ว
เก้าพันนี่ถึงมือประชาชนได้เมื่อไหร่เร็วสุดคะท่านนายกคะ
อะไรนะ
เงินเก้าพันเยียวยาก่อนเนี่ยค่ะจะถึงมือประชาชนเร็วที่สุดได้ภายใน
ก็ภายในสัปดาห์หน้าไง
ท่านนายกเห็นมีการบอกว่าจะอาจจะมีการเพิ่มไปทะลุถึงยอดสามหมื่นอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
อันไหน
ไม่ถึงการเยียวยาค่ะ
ไม่มันมันมีเยียวยาได้หลายอย่าง ตรงตอนนี้ตรงไหนที่เราสามารถ ใช้ เรื่องของการเยียวยาออกมาได้เราก็เอามาใช้หมดอย่างเช่นในเรื่องของเยียวยาตาม ออ ของกรมปภประสบภัยเนี่ย ครัวเรือนละ เก้าหมื่น แล้วก็ดำเนินการทันทีนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะยังมีเรื่องของการ ซ่อมแซมบ้านบ้านเรือนอันนี้ก็ สำรวจความเสียหายแล้วก็ซ่อมแซมแล้วก็โอนเงินให้ที่ว่า ครัวเรือนละไม่เกินอันนี้ต้องตามตามความเสียหายจริงไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน บาทตรงนี้ก็ ระดมที่ที่มาวันนี้คือต้องระดมคนเข้าไปเร่งสำรวจเพราะว่าใช้ กำลังคนในพื้นที่ไม่พอนะส่วนกลางก็ยังไม่พอก็ต้องระดมจาก ส่วนภูมิภาคก็ไปช่วยด้วย แล้วก็ยังจะมีเรื่องของการ ให้การช่วยเหลือในเรื่องของ การให้สินเชื่อ เป็นรายครัวเรือนเช่นกันนะครับ เอาไว้ฟื้นตัว นะฮะ ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ไม่มีดอกเบี้ย นะครับเป็นระยะเวลา หกเดือนนะครับ แล้วก็จะมีก้อนหนึ่งก็คือสินเชื่อเพื่อนำไปซ่อมแซม ทรัพย์สิน รวมถึงบ้านเรือนด้วยนะฮะก็ ครัวเรือนละ หนึ่งแสน บาทเช่นกันอันนี้ไม่มีดอกเบี้ยแล้วก็คืนภายในหนึ่งปี นะครับก็ค่อยๆทยอย ทางท่านเอกนิติก็ต้อง มายืนยันกับผมก่อนว่า เม็ดเงินแหล่งเงินนะครับแล้วก็ สถาบันการเงินที่จะ ให้การดูแลเรื่องพวกนี้นะ มีความพร้อมซึ่งก็ได้รับการยืนยันมาแล้ว
มีการทำความเข้าใจกับบรรดาแบงก์ต่างๆแล้วใช่ไหมคะในการที่จะลง
แบงก์รัฐ
พื้นที่
ไอ้ส่วนนี้ก็คงจะเป็นแบงก์รัฐ แต่ส่วนเรื่องของการพักหนี้พักดอกเนี่ย แบงก์รัฐเนี่ยรับนโยบายอยู่แล้วนะครับเป็นเวลาหนึ่งปี ในวงในจำนวนไม่เกินหนึ่งล้านบาท แต่ตรงนี้ ทางท่านเอกนิติ ทางท่านผู้ว่าแบงก์ชาติท่านวิทัยรัตนากรกำลังหารือที่จะขอความร่วมมือไปยัง แบงก์พาณิชย์เอกชน นะครับที่ จะคือเราไปบังคับไม่ได้แต่เราก็จะต้องอ ขอความร่วมมือนะครับแล้วก็ดูที่ว่ามีมาตรการอะไรที่เราจะได้ให้พวกเขา ให้ความร่วมมือให้มากที่สุดแต่ยังไงไอ้ส่วนที่เป็นแบงก์รัฐส่วนใหญ่ หนี้ครัวเรือนเหล่านี้ก็ก็ก็อยู่กับแบงก์รัฐมากนะครับก็
เห็นท่านเห็นท่านนายกเชิญ
ก็ ดำเนินการไปก่อน
เห็นท่านนายกเชิญทางด้านของกระทรวงพาณิชย์มาด้วยค่ะ อันนี้จะมี
กระทรวงพาณิชย์ก็คือจะมี ทางท่าน รัฐมนตรี สุภจี ก็มอบให้ทางท่านปลัด กระทรวงพาณิชย์ท่านวุฒิไกรเนี่ยมา ยืนยันว่าจะ จัดให้มีสินค้า ราคา ทุนหรือราคาต่ำกว่าทุนนะครับเป็นจัดเป็น มหกรรมเป็นศูนย์กลางที่จะนำสินค้าเหล่านี้เข้าไป จำหน่ายในพื้นที่ นะครับที่ประสบภัยในภาคใต้ ผมก็เน้นย้ำในเรื่องของปริมาณคือไม่ใช่ไปแบบไป ขายได้นิดเดียวแล้วก็หมดแล้วปิดแล้วหมดโปรโมชั่นแล้วไม่เอา ต้องไปให้มากที่สุดซึ่งท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็ให้ให้คำยืนยันว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเลยจากผู้ประกอบการภาคเอกชนผู้ผลิตทั้งหลาย บางท่านให้เป็นสินค้าในราคาทุนมาแล้วก็แถมสินค้าเข้ามาเพิ่มเติมอะไรเข้ามาด้วยนี่ต้องก็ต้องฝากผู้สื่อข่าว กราบขอบพระคุณท่านผู้ประกอบการเหล่านั้นด้วยนะครับ
ท่านนายกเมื่อวานเห็นไปเขตแปดมาสถานการณ์มัน
ท่านนายกตอนนี้เข้า
ใช่
ปกติหรือว่าเป็นยังไงบ้างเป็นน่ากังวล
ไม่ไม่ไม่ปกติแล้วครับ สถานการณ์ก็แย่ครับเพราะว่า น้ำมันก็ได้ทำลายบ้านเรือน โดยส่วนใหญ่ก็พูดง่ายๆว่า มันมันทำลายหมดเหลือเหลือแต่เปลือกบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราต้องเร่งให้ความช่วยเหลือ ซึ่งผมก็ ใช้ หลักเดียวกับตอนที่เรามี state quarantine โควิดถ้าจำได้ นะครับก็ ผู้ที่ยังเข้าบ้านเรือนไม่ได้ ก็ทาง สงขลาก็จะจัด ให้พวกนี้ไปอยู่ในโรงแรม นะครับทั่วจังหวัดสงขลา อย่างน้อยสามวันห้าวันแล้วก็ใน เราก็จะเร่งระดม กำลังเจ้าหน้าที่ทั้งอาสาสมัครทั้งใครทั้งหลายเข้าไป house cleaning นะ นอกจากทำความสะอาดเมืองเมืองแล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งไปช่วยทำความสะอาดบ้านซึ่งตัวเจ้าของบ้านเองก็ใช้เวลาในช่วงกลางวันก็ไปทำความสะอาดบ้านแต่กลางคืนยังนอนไม่ได้ก็มานอนที่โรงแรมก็เท่ากับช่วยเหลือเศรษฐกิจด้วยเพราะโรงแรมแทนที่ช่วงนี้จะจะได้รับ แขกเยอะใช่ไหมก็แขกก็คงไม่มีแล้วช่วงนี้ก็เอา ช่วยกันดูแลเอาชาวบ้านเข้าไปเข้าไปเข้าไปพักพิง ภารกิจศูนย์พักพิงจะได้ลดน้อยลง เพราะโรงแรมแต่โรงแรมเขาจะได้ทำอาหารได้อะไรได้ไม่งั้นไม่งั้นภารกิจมันก็ไปโหลดอยู่ที่มอนะครับตรงนั้นก็ ก็ก็จะได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่ต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็มันจะไม่เหมือนสมัยโควิดตอนที่ทำควอรันทีนเนี่ยตอนโควิดยังต้องไป ตรวจเรื่องมาตรฐานสุขภาพการแพร่ชงแพร่เชื้ออะไรเที่ยวนี้ไม่มีเข้าไปนอน นอนแล้วก็ เพราะตอนนี้บ้านเขานอนไม่ได้จริงๆคือตอนนี้สภาพที่น้องบอกไอ้เขตแปดเนี่ย คือตรงไหนมีตู้ลอยน้ำขึ้นมาเหนือน้ำมาก็ไปนอนอยู่บนตู้บนเตียงบนตั่งอะไรทั้งหลายเนี่ยมันสภาพมันไม่ได้หรอกครับนะครับตรงนี้ ก็รัฐบาลก็ต้องก็ต้องดูแลพวกเขา เขาบอกเมื่อวานเจอคนหนึ่งบอกไม่ได้อาบน้ำมาเจ็ดวันมันก็ไม่ไหวเหมือนกันตรงตรงนี้ก็ ก็ต้องเอาพวกเขาเข้าไปในในในสภาพที่เขา เขา มีความสะดวกเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ได้ได้ดำเนินการแล้ว
แต่พื้นที่นั้นไม่ พื้นที่นั้นไม่ได้เป็นพื้นที่ที่มีสิ่งผิดกฎหมายเลยใช่ไหมท่านนายกเพราะเห็นมีการใช้อาวุธปืนบ้างตามกระแสข่าวที่ออกมา
ผม ผมเข้าไปก็ไม่เห็นมีใคร ไม่มีตรงนั้นนะครับแล้วผมก็ไม่ได้มีตำรวจตำรวจแต่มันล้อมรอบตัวผมนะไม่มีก็ดู เพียงแต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์อารมณ์บ้าง นะครับยั่วยุบ้างอันนี้ก็เป็นครั้งๆแต่ก็ได้กำชับทาง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับ แล้วก็ผู้การหาดใหญ่ซึ่งเขาเมื่อเมื่อคืนผู้ผู้สื่อข่าวก็คงเห็นว่า เขาก็ระดม ปล่อยแถวตรวจปล่อยกำลังตำรวจออกมานะครับซึ่งตอนนี้ไอ้ส่วนที่ที่รุนแรงก็จะมีอยู่ตรงนั้นตรงกลางเมืองหาดใหญ่ใจกลางเมืองก็คือไอ้เขตแปด นะครับ ผมจำชื่อ ชื่อเขาเรียกเป็นหมู่อะไรจำจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่า เอ่อผมเชื่อว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยมันมัน มันก็ ก็ไม่มีเรื่องรุนแรงอย่างที่ว่านะครับ
แต่การปล้นปล้นสะดมสินค้าทรัพย์สินประชาชนเนี่ยจะเน้นย้ำ
มันมีการปล้นต่างๆด้วยค่ะ
ก็ดำเนินดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับทางผู้บัญชาการตำรวจภูธร
ยังไงครับ
ภาคเก้าก็ให้คำยืนยันจากผมว่าว่าเขาจะ เอ่อ ให้มีการ เอ่อ ควบคุมพื้นที่ของของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะผมก็ขอให้ ตอนนี้อสก็ระดมอสของกระทรวงมหาดไทยนะ ก็ระดมลงไปก็น่าจะสัก เต็มที่ก็สัก สี่พัน คนแต่ลงไปแล้ว สองพัน กว่าคน นะครับแต่ตรงพวกนี้ลงไปเขาจะไปช่วย เหมือนตอนเชียงรายไปช่วยเอาดินตักดินตักไอ้ของ ขยะมูลฝอย พวก ไอ้กาก อะไร เขาเรียกอะไรของ ของเสียต่างๆของเน่าต่างๆเนี่ยเอาออกมาจากบ้านบ้านเรือนให้มากที่สุด วันนี้ถ้า ลองติดตามข่าวดูเนี่ยมีการระดมกำลังทุกภาคส่วน ทำทำความสะอาดเมืองด้วย แจ้งให้เจ้าของรถราต่างๆที่มาจอด นะครับอยู่บน ถนนหลวงบนสะพานเพื่อหนีน้ำตอนนี้ก็เริ่มทยอยกลับแล้ว ผมก็อยากจะให้ให้ทุกคนได้สบายใจนิดนึงว่า พวกพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเนี่ย ไม่ว่าเขาจะลำบากขนาดไหน เพียงแต่เขาได้ยินคำว่าน้ำลดแล้วเข้าบ้านได้แล้วเนี่ยเขาเขากลับบ้านหมดผมขอให้เขาไปอยู่โรงแรม ส่วนใหญ่ปฏิเสธด้วยซ้ำนะครับผมบางทีแต่ว่าถ้าอย่างบ้านเรือนอย่างอย่างในเขตแปดที่มัน มันถูก โดยเฉพาะบ้านเช่าห้องเช่าเนี่ย ที่อยู่ที่อยู่ระดับดินเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมก็ก็ขอร้องอ่ะก็ยังบอกว่าจะไม่มาเนี่ยเดี๋ยวจะอุ้มไปอยู่โรงแรมเลยนะ อยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับมีมีพวกลูกเด็กเล็กแดงอยู่ ก็ ก็ ถือว่าเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้ขอโทษ เจอใครก็ขอโทษนะครับขอโทษที่ ที่รัฐบาลไม่สามารถ ดูแลปกป้องให้พวกเขามีความปลอดภัยได้นะครับ
ท่านนายกคะตอนนี้ก็เข้าสู่ระยะฟื้นฟูแล้วเบื้องต้นนะคะได้มีการสรุปถึงสาเหตุปัญหาอุปสรรคที่มันทำให้หาดใหญ่วิกฤต
ท่านนายกไปนำ
ตอนตอนนี้มองไปข้างหน้านะครับ
ไว้บ้าง
เรื่องที่มาของปัญหา ยังไงรัฐบาล ก็มีความบกพร่อง ผมผมก็ยอมรับนะครับ ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อมีคนตาย เมื่อมีคน สูญเสียเมื่อมีคน บาดเจ็บอยู่บ้านไม่ได้ มันก็มันก็นายกนั่นแหละครับความผิดนายกนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมก็จะนี่คือเหตุที่ต้องลงไปประจำต้องใช้ องคาพยพ ใช้ความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยทุ่มทุ่มเทลงไปในในจุดแห่งปัญหานี้นะครับแล้วก็เร่งแก้ปัญหาให้มันพลิกฟื้นให้เร็วที่สุด
มีความจำเป็นต้องหาถึงต้นตอไหมคะ เพราะว่าจะได้ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำต่อไปอีกในอนาคต
ต้นตอมันมีหลายอย่าง เรื่องของการเตือนภัย เตือนภัย จะต้องมีการยกระดับว่าเตือนภัยแบบ ไม่อย่างนี้ไม่ใช่เตือนแล้วเตือนปุ๊บต้องออกจากบ้านปั๊บต้องมาแก้กฎหมายอีกเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับทางผู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย ไม่ใช่เตือนแล้วก็ใครอยากจะออกก็ออก ต้องมีการซ้อม การหนีภัย ซึ่งก็ก็ ได้สั่งให้ทาง กรมป้องกันภัยนะครับแล้วก็กรมท้องถิ่นเนี่ย ได้ดำเนินการในเรื่องนี้เพราะเราเราทราบ จุดที่มันเสี่ยงเกิดภัยอยู่แล้วมีอยู่มันไม่ใช่ทั่วประเทศมันมีอยู่อยู่แค่ไม่กี่จุดนะครับ ก็ต้องดำเนินการ แล้วก็เรื่องของ สภาพ ภูมิประเทศอย่างสงขลาเนี่ยเราก็ดูใช่ไหมมันก็คือแอ่งกระทะจริงๆ โดยเฉพาะยิ่งตัวเมืองหาดใหญ่นี้ก็คือ ก็คือก็คือ วอกคือกระทะ ทุกทุกอย่างก็ไหลลงมากองอยู่ตรง ตรงตรงก้นกระทะ ตอนนี้ก็ต้องไปนั่งแก้ไขแล้ว นะครับ ถนนมันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าถ้าถนนเป็นอุปสรรคจะทำยังไงจะให้ให้ในส่วนแนวถนนนั้นต้องเป็นที่ระบายน้ำด้วยอะไรด้วยเราก็ต้อง แก้ไขปัญหาอันนี้ก็ต้องมาดูมันรายละเอียดเยอะ พอระบายไปแล้วมันไปไปไหนถ้าไปทะเลสาบสงขลาเกิดมีช่วงหนึ่ง น้ำทะเลมันหนุนหนุนมากกว่าไอ้ช่องรูถนนช่องเจาะถนนมันจะเป็นทางให้น้ำไหลกลับมาเข้าเมืองอีกหรือเปล่างั้นตรงนี้ต้องต้อง ต้องก็ต้อง กรมทางหลวงก็ต้องไปดูอย่างละเอียดทางเลี่ยงเมืองก็ต้องเริ่มคิดละเลี่ยงยังไง นะครับแล้ว ทำให้มันเป็นคัน กันน้ำด้วยอันนี้อันนี้เอาเอาเอาไว้รายละเอียดค่อยว่ากันนะ
ท่านนายกเรื่องตั๋วเครื่องบินต้องกำชับคมนาคมไงครับ ตอนนี้พุ่งเนี่ยเกือบหมื่นประมาณหกพันแปดพันบาทท่านนายก ไปหาดใหญ่
กระทรวงคมนาคมทางท่านพิพัฒน์ทราบเรื่องแล้วนะครับแล้วก็เร่งดำเนินการได้ได้ได้กล่าวว่ามีการแบบยกเลิก จองยกเลิกการจองแล้วก็แล้วก็ เอ่อ เพิ่มราคาตั๋วขึ้นมา
ครับ
พอทราบรายชื่อ สายการบินแล้ว ขอตรวจสอบถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็เพิกถอนใบอนุญาตผมไม่มีอย่างอื่นละตอนนี้ผม ไม่ประนีประนอมแล้วนะครับถ้าเอาเปรียบประชาชนในยามยากก็ ก็จะวัดกับผมก็ลองดูก็มันไม่รู้จะทำยังไงแล้วพูดดีก็แล้วอะไรก็แล้ว แล้วก็ตอนนี้ถ้าเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วคนเหล่านี้พอเขาไปไม่ได้เขาก็ ต้องอยู่ในสนามบิน นะครับกลับบ้านก็ไม่ได้ ความเครียดมันก็เกิดขึ้นนะครับถ้าถ้าถ้าผู้ประกอบการไม่มีจรรยาบรรณเช่นนี้ก็ ก็ไม่ต้องประกอบการ เพิกถอนใบอนุญาตไม่ยากเลยครับนะครับ
เห็นนายกโพสต์เมื่อกี้ข้อความที่ในหลวงทรงพระราชทานหนึ่งร้อยล้านใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณผมได้รับ การเชิญพระราชกระแส ครับจากท่านราชเลขานุการ ท่านสถิตพงศ์สุขวิมล ท่านก็ได้ อัญเชิญพระราชกระแสมา ว่า ให้เร่งดำเนินการตามตามนี้เพราะว่าจะมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทาน พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทให้กับโรงพยาบาลหาดใหญ่ มีมีมีความหมายมากนะครับเขาจะได้ไปซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ เสียหายไปจากเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วก็นำไปพัฒนาระบบต่างๆมาให้การดูแล ผู้ป่วย นะครับ ก็ผมก็จะจะได้ทำเรื่อง ขอนำผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ รีบไปรับพระราชทานพระราชทรัพย์นะครับ ได้ทำเรื่องกราบบังคมทูลขึ้นไปทันที สองก็จะทรง รับ ผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับเรื่องของ การจัดการศพต่างๆก็จะทรงรับเป็นเจ้าภาพทั้งหมด แต่ในส่วนของผู้เสียชีวิตเองนะครับ ทางรัฐบาลก็จะต้อง เร่ง ดำเนินการออกใบมรณบัตรเร่งคืนร่าง ให้กับญาติเพื่อไปทำพิธีตามศาสนาแล้วก็เร่ง จ่ายค่าปลงศพนะครับรายละสองล้านบาทนะโดยทันทีนะครับ แล้วก็ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานกำลังใจให้กับบุคลากร ทุก ทุกทุกเหล่าที่ ให้การช่วยเหลือ พี่น้องผู้ประสบภัยนะทั้งทั้งแพทย์ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอะไรทั้งหลาย นะครับ แล้วก็จะพระราชทานโดรน ให้กับเหล่าทัพทั้งหมดเพื่อมาใช้ในการ บริหารสถานการณ์ผู้ประสบภัย ผมว่าเพียงเท่านี้ก็ก็ถือว่าเป็น เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นแล้วที่เหลือรัฐบาลก็จะต้อง ไป สืบสานต่อยอดทุกอย่างให้ให้ให้ ให้ ให้ สมกับที่เราได้ได้รับ พระราชทานคำแนะนำต่างๆมา
ขอบคุณครับ
นะโอเคครับ
อืม
พาพรุ่งนี้พาสื่อไปด้วยได้ไหม
หนัง